Yamaha Fino 115i สตาร์ทไม่ติด ต้องดูอะไรบ้าง แต่ก่อนอันดับแรกนะครับ ต้องแยกอาการออกก่อนครับว่าสตาร์ท ไม่ติดหรือว่าสตาร์ทแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ถ้าเปิดสวิตช์กุญแจมา บีบเบรก แล้วกดสตาร์ท อย่างนี้คือสตาร์ทมือใช้ไม่ได้ แต่ถ้าเราสตาร์ทเท้าก็ยังไม่ติดอีก ไม่มีไฟออกมาจากหัวเทียนอีก อันนี้คือ เป็นที่ระบบไฟแล้วครับ นะครับอันดับแรกไล่ที่แบตเตอรี่ก่อน แบตเตอรี่ต้องมีไฟอย่างน้อย 12.7 โวลต์ แล้วก็ไม่ใช่ว่าเปิดสวิตช์กุญแจมา มีไฟขึ้น บีบแตรแล้วมันดัง อย่างนี้แบตเตอรี่มีไฟแน่นอน ไม่ใช่นะครับ เพราะการที่แตรดังไม่หมายความว่าตัวแบตเตอรี่มีไฟมากพอที่ได้ขับตัวมอเตอร์สตาร์ทนะ ถ้าแบตเตอรี่ผ่านแล้วจุดต่อไปที่จะดูครับก็คือ สวิตช์ไฟเบรก สวิตช์ไฟเบรกออโต้ทุกคันจะมีอยู่2ฝั่งเสมอครับ มีฝั่งขวากับฝั่งซ้าย มันเป็นระบบรักษาความปลอดภัยของเราว่าเราต้องบีบเบรกก่อนถึงจะสตาร์ทได้ ส่วนวิธีเช็คไฟเบรกไม่ยากครับ เปิดสวิตช์กุญแจมา ไปดูที่ไฟท้าย ถ้าเกิดปล่อยกำเบรกแล้วมันขึ้นอย่างนี้ ปล่อยเบรกกำ ปล่อย อย่างนี้ก็ถือว่า สวิตช์ไฟเบรกใช้ได้ จุดต่อไปที่เราดูก็คือตัวสวิตช์สตาร์ท สวิตช์สตาร์ท Fino ทุกรุ่นเลยจะมีปัญหากันเยอะ เพราะว่าด้วยความที่มันเปื่อยเจอฝุ่นเจอน้ำมันสกปรก หน้าสัมผัส contact มัน ไม่แตะกัน ทำให้มันทำงานไม่ครบวงจร ซึ่งคันนี้ก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันผมก็ มันมี2 choice ครับ ไม่เปลี่ยนก็ขัด อันนี้ผม เลือกวิธีการขัดเพราะว่ามันประหยัดกว่า ก็อันนี้ก็ทำการขัดแล้วก็ตอนนี้ทำงานครบวงจรแล้วตัวสวิตช์สตาร์ทถือว่าผ่านแล้ว แต่มันก็ยังไม่ติด จุดต่อไปให้ดูก็คือ ตัว มอเตอร์สตาร์ทหรือว่าไดสตาร์ทครับ มอเตอร์สตาร์ทเช็คง่ายๆเลย จับต่อตรงสายด้านในนี้ เข้าด้วยกัน ซึ่งก็ถอดรีเลย์สตาร์ทก่อน อันนี้คือรีเลย์สตาร์ทถอดออกมาก่อนนะ ถือมือเดียวมุมกล้องจะแปลกๆหน่อยนะครับ ถ้าต่อตรงแล้วตัวมอเตอร์สตาร์ทหมุน ก็ถือว่ามอเตอร์สตาร์ทใช้ได้ ถึงจุดนี้แล้วส่วนใหญ่จะคิดว่าตัวรีเลย์สตาร์ทมันเสียครับ แต่เคสนี้พิเศษครับ รีเลย์สตาร์ทมันไม่เสีย แล้วส่วนวิธีเช็ครีเลย์สตาร์ทก็ไม่ยากครับ ใส่กลับไปใหม่ แล้วก็ดึงสาย ตัวนี้ออกมา รีเลย์สตาร์ทหน้าที่ของเขาคือเป็นสะพานไฟ อย่างที่บอกไปตัวนี้เป็น สายมาจากตัวมอเตอร์สตาร์ท ตรงนี้สายมาจาก ขั้วบวกของแบตเตอรี่ ส่วนเส้นเล็กนี้2เส้นก็มาจากแบตเตอรี่เช่นกัน เป็นบวกเป็นลบ หลักการทำงานคือพอต่อกับบวกกับลบเข้ากันแล้วเขาจะเป็นสนามแม่เหล็กทำให้สะพานไฟมาทำงาน นี่ต่อตรงกับแบตเตอรี่นะครับ ถ้าต่อตรงแล้วก็ถือว่า ตัวรีเลย์สตาร์ทใช้งานได้ ทีนี้ถ้าเป็นรถคาบูทั่วๆไปก็จะเริ่มตันแล้วครับว่าไม่รู้จะไปต่อตรงไหน แต่คันนี้เป็น Fino หัวฉีด ซึ่งยามาฮ่าหัวฉีดทุกรุ่นเนี่ย รวมถึงตัว Honda Auto เนี่ยนะ Auto นี่ทั้งคาบูและหัวฉีดเลยมันจะมีสวิตช์พิเศษเพิ่มขึ้นมาครับ คือตัวสวิตช์ขาตั้งข้าง อยู่นี่ ในขาตั้งข้าง สวิตช์ตัวนี้ทำหน้าที่ตัดไฟ เพื่อเป็นการรักษาความปลอดภัย เขากลัวว่าคนใช้จะลืมเอาขาตั้งข้างขึ้น ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้เขาก็เลยทำสวิตช์ขึ้นมาตัวหนึ่งเพื่อตัดไฟเวลาเราลืมเอาขาตั้งข้างขึ้น แต่ความหวังดีของเขากลายเป็นผลเสียเพราะว่าการเวลาผ่านไป ตัวสวิตช์มันเสียมันทำให้ตัวรถมันสตาร์ทไม่ติดด้วย สวิตช์ตัวนี้ เช็คก็ไม่ยากครับ ต้องมีมิเตอร์เหมือนกัน ตัวนี้ถ้าไม่เปลี่ยนก็ขัด ซึ่งคันนี้เสียครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเทดูไล่สายไฟขึ้นมา อยู่ตรงนี้ เป็นปลั๊กสีน้ำเงินตรงนี้ จริงๆตามหลักแล้วรถหัวฉีดของ ยามาฮ่า เวลาสวิตช์ขาตั้งข้างมันเสียมันจะขึ้นรหัส19นะแต่คันนี้ไม่ขึ้น เดี๋ยวผมจะถอดให้ดู เนี่ยคันนี้ไม่ขึ้นเลยนะ นิ่งกริบเหมือนรถปกติ ซึ่งทำให้การวิเคราะห์มันยากมาก อันนี้ผมจะต่อตรงให้ดู อย่าต้องวางกล้องก่อนนะครับ ได้วะ โอเคได้ละ นี่ผมต่อตรงแล้วนะ ผมจะสตาร์ทเลยดู นี่ติดละ มีไฟออกจากหัวเทียน สรุปคันนี้ครับ นอกจากตัวสวิตช์สตาร์ทเสียแล้ว ก็คือตัวสวิตช์ขาตั้งข้างเสียด้วย แล้วก็ถ้าเกิดมาถึงตรงนี้แล้วเพื่อนๆ ก็ยังไม่เจอก็รถของเพื่อนก็ยังสตาร์ทไม่ติด มันจะเหลืออย่างสุดท้ายครับก็คือตัว ECU ซึ่งถ้ามันเสีย มันก็จะไม่จ่ายไฟ ไปที่ตัวไดสตาร์ทเช่นกัน ผมเคยเจอว่าเสียเหมือนกัน แล้วก็ในกรณีที่แบบ สตาร์ทมือใช้ได้แต่ไฟก็ไม่ออกหัวเทียน มันก็จะเจอมันจะมีอีกจุดนึงครับก็คือตัว pressure coil ที่มันอยู่ตรงแถวจานไฟนะ อันนี้ต้องไปรื้อเองผม รื้อมาให้ดูไม่ได้ <laughs> มันยุ่งยากมาก ก็มันจะมีแค่นี้ครับเวลารถสตาร์ทไม่ติด ครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ ขอบคุณมากครับ